เออ ป้อนึกว่าอยู่ไหน ไปแต่แม่พูดไป
แม่ดูมันต่อไปอ่ะ
แล้วแมลงเขาบุกเลยในสกินสัตว์
เอออาหารปลาคาบเลยก่อน
อันนี้โทษก็ลูก
คืออย่างอันนี้โทษ
อันนี้โทษจะเป็นนิติเกยกินเขาแล้ว อันนี้จะเป็น จะมีขนมปัง
แม่จะไปแล้ว
เด็กกินอะไร
เอาน้ำอย่างเอาน้ำอย่าง
อืม
นมชมพูอะ นมชมพูเหมือนกันใช่
นมชมพูสองแก้วกะ ชมพูสองแก้ว
แม่สั่งไว้แล้วก็ไปเล่นรอกัน
เอากาแฟก่อนเจ้าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ทำไมอะแม่อาหารปลาคาบอะ
ข้างในก่อน น้ำส้มลิ้นจี่เสาวรสมะพร้าว
ไม่ยิ้มไม่อยู่ดีนะไม่ทันก็ก็อยู่กิน
เรามาที่ไหนกัน อืมเรามาที่ไหนกัน
แม่ไปไปกันอ่ะพี่กูมาชา
กินกาแฟแต่ตอนนี้มันยังไม่
โย โยยาอี
เอายอยาหยี เนากินก็น้องไว้เนาะเดี๋ยวก็ไป
อืมทำไม
เนาะ กะเดี๋ยวก็ไปกะครับเดี๋ยวก็ไป
อ่ะ แม่นี่อะไรอ่ะ
ก็ไปไทยก่อนก็ได้เนาะเจ๋ง
บ่เดี๋ยวจะได้หลวดลงกำเดียวเลยกะเดี๋ยวก็อยู่ยาวๆนี่ลูกเนาะแล้วก็ไปดูปลาคาบดูแกะดูอย่างเดี๋ยวกินให้ก่อน
ถอดเงินอยู่แล้วถอดเป็นไฟอย่างนั้น
จะไปเล่นนะแม่ เอาไม่เอานะ แม่จะไปเล่นนะ
ระวังติลูก
แม่อะไรเอา
เดี๋ยวมันอิดลูกก็มาคิดอย่าง
เยอะเกินพอแล้ว อาหารป่า
โอ้ สวยเลยนี่
ไหนเฮ้ยหมา
พ่อถ่ายมาให้หน่อย
หืม
เอาถ่ายเต็มตัว ให้แม่ถ่ายถือกล้องให้
ย้อนแสงมืด
เหมือนกัน ต้องมีไฟอะไร
อืมก็จะได้อยู่แจ้งอยู่ หนึ่งสองสาม หมางงง
พ่อจะต้องไปแล้ว
ฮะ ไป
ป้าหมา ป้าหมา
อืม อืมไปเราไปดูลุมไป อ้าวฝนตก ไปดูป่ากันบ่
ไปดูป่าบอล พ่ออย่าไปทางนั่นก่อน
อืมระวังนะระวังตก สิ ระวังตกครับอืมพี่ว่าระวังตกนะลูก
ทางนี้ อย่า
อ๋อเป็นสีเป็นสีไปลูก
เฮ้ยปลาครับ
ฮะ
ปลาครับ
เหรอเออนี่มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่แม่ ระวังนะพี่
อุ้ยอุ้ยมาดูนี่พ่อแม่มาดูดิ
หืม
แม่มา
โอ้นี่ตัวใหญ่มาก โอ้นึกว่าปลาคาร์ฟตัวใหญ่ขนาด เป็นมูเลยนี่ โอ้ตัวอ้วน ตัวลงฟังพูดกันได้แล้วลูก อ้วนก็
อะไรนะคะ มีทุกอย่างนะครับมีอาหารปลาอาหารกระต่ายนมก้อนลูกแกะกวางดาวหญ้ากวางดาว
ไม่อยากเอาหมดเลย
อันนี้เอาป้อนอย่าง
กระต่ายเจ้าอันนั้นป่าลูกป่าบอนนี่เนอร์
เฮ้ยจะเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนล้อแม่นกันลูก
เอ๋ป้อนนมบอกป้อนนอกขวด
บอล
นี่นี่ขวด
ไว้มาล้อแม่ก่อน
น้องไปฝึกอันนึงแล้วแหละ
น่าได้ก็ถือกัน
เอออันนี้
อาหารป่า
เจ็ดสิบบาทเจ้า
นี่ อันนี้คืออาหารอะไรเนี่ย
นั่นป่าคาบลูก อันนี้ป่าอย่าง อันนี้ป่า
วันนี้ป่าทับทิมเลยยี่หวะ เออนี่ไง อ๋อนี่มันคือป่าทับทิมนะลูก นี่บอป่าทับทิมหมดเลยว่ะ
มาได้นมมาด้วย พ่อแกะถุงให้หน่อย
ฮะให้พี่หวาช่วยแกะ อ่อยกับน้อยกับลูกให้แม่แกะให้แม่แกะให้แม่แกะให้เออ
แม่มันกระเด็นน่ะวายโยนมันเลย แม่เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ดีใจ อ่ะ
<laughs>
ดีใจอ่ะดีใจ มีการดีใจละ
โยนไปไกลๆอ่ะ
อืม เฮ้ย
แม่ทำไมกระเด็น
เอาใกล้ๆนี่กะเขาจะได้หันใส่
ให้มันทานไปก่อน
อืม
แม่แม่พ่อกาแม่
มันต้องถอยไปล่ำเดี๋ยวตกนะลูก
อืมระวังตกระวังตกเพราะว่าอันนี้มันแบบเปียงนะ
พอดี
เหมือนปลาคาร์ฟเลยเนาะค่ะ
อืม
มันดีหน้าไฟ ป่ะ
หมดละ
อือฮะมาแล้ว
เอามาทิ้งถังขยะกันลูกเดี๋ยวก่อนกำไว้ก่อนเออฮะเนี่ย
พอขยัน
ถังขยะฮะเอาไปที่ถังขยะ เออ
ป้าเพื่อจะไปป้อนนม
เดี๋ยวก่อนลูกไปไปไปด้วยกันมามาด้วยกัน เออ ไป ไปรอน้องก่อน แดดเนอะลูก
เจ็บขนาด ไว้มันนี่หน้าตัวบะเจนี่ตากแดดจัดมาได้ลูก เออนั่ง
โอ้ย
อ่า
โอ้ยตัวใหญ่มากๆพูดไปที่ขยะครับ
ไปที่ถังขยะ เก็บหนังยืดไปตัว
เก็บหนังยืดสองเส้นเนี่ยเก็บหนังยืดสองเส้นเนี่ยสองเส้นของเขาเออเอาใส่ขยะด้วยครับเออเห็นเส้นไว้
ไหนอะ
เอาใส่ขยะบน
ป้อนนมแล้ว
ป้อนนมแล้วไป
เดี๋ยวเอามานั่งถ่ายรูปนี่ก่อนไปนั่งถ่ายรูปนี่กับแม่
ไหนพ่อเดินไป
อยู่ได้ทีนี้
อะ เอาเดี๋ยวก่อนไปนั่ง
มีพ่อบ้าง
ไปนั่งถ่ายรูปคนก่อนเฮ้ยระวังเฮ้ยไว้บจินนี่บจินลงปลา
มาใจมาใจ
ไปเลยไปเพ่ วะมาอยู่เพ่กันเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับแม่นี่ก่อน เออ
ป้นป้นไปนั่ง
นี่บอกเดี๋ยวเขาถ่ายยาวไปเองนั่งก็ได้
เออ นี่ไงป้อนนมเนี่ยก็
นี่มันจะแพ้นะนี่หมา
อ้าว
แม่ขอดูได้ก่อน อะไร เฮ้ยกระต่าย
บ้ากระต่ายลูก
แม่กระต่าย
พ่อกระต่าย
แม่ไปหากระต่ายอยากไปป้อน
นี่โอ้ ไว้ฮอมีกระต่ายถิ่นนี่
นี่คือบ้านกระต่าย
เออ ฝากก่อน แม่จะไป
ค่ะ
แม่จะไปเครอทอ่ะ
เออเดี๋ยวไปทีละอันปอละแบ่งปีหวานนี่ลูก
อืมทำไม
กระต่ายขนล้น
ป้าแมวหมา
หมา
กระต่ายกำลังกินอาหาร
ไหนแพะอยู่ไหนเออฮันนกแพะแพะอยู่ฮันไปพอไปป้อนนมแพะไปไหม
โอเคเอามา
ไป
มา
อ่ะ ใจเย็นลูกมาเพ่มาเพ่ฟังขวา แพะอยู่นี่ นี่แม่แพะอยู่นี่มั้ง
อืม
อ๋อแพะน้อยนี่กะมาตัวเพ่กะยี่บ่ะคนตัว
อืมแม่จะพ่อตัวเดียว
เอามาป้อนตัวเพ่ยี่บ่ะมาป้อนตัวน้อยเพ่เออ ไว้เอาเงียงขึ้นตรงบนนี่กะลูกเอออันนั้นวายไป
หนึ่ง
ไปพูดตัวพูด เออ ไปกลัวมันจะไปกลัวปอบอกว่าจะไปกลัวอืม
อ้าวนี่นะ
ไม่กำลังเอียงตัวมากิน
เออนั่นนะลูก ไว้ลูกเอาตำๆหน่อยไงเออ
ป้อนอาหารแกะกันอยู่แกะน้อยโอ้มันเอียงตัวกิน มาหากันละโอ้หน้ามันหัวมันยืนหากันลูกนมอยู่ว่ะ
เออ แม่ตัวใหญ่น่ะเอ้ยว่ายมาป้อนตัวนี้ไปป้อนตัวนี้
ตัวใหญ่มากิน ตัวใหญ่มันมาหิวลูก
แม่มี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 
นั่นมันแมวลูกมันเสีย
วะ
เมียวเมียวได้ยังไง
มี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 
เออให้มันกินท่านเออนั่น
นะฮะแก
เออ ไว้เอาซื่อๆก็เออคือมันกินได้กะ นี่กินแกะแพะกินอัน
นี่นะคะ
เออเอามันกิน
ตัวมันอยู่ปุ้นหัวมันสน
อืม พ่อแม่มันขนปู้ปู
อืม
นะคะ
ไว้มันกินดีกะเออนั่นเอาเงียงลงเออความลง อืม
บอกเพื่อนปลานี่
เอาความลงกับลูกพอมันกินไปได้เนี่ยไว้ลูกเอาความลงกับเงียงลง
เนี่ยอีไว้แต่อีน้อย
เอาขึ้นสูงหน่อย เออเอาเงียงยปีหวานี่พี่ก็
เอาขึ้นจ่องบนเฮเอาขึ้นจ่องบนเฮ
ไว้ไว้เอาขึ้นจ้องบนพอยังปีหวาเนี่ยเฮ้ยหนีเลย
ไปเห็นละมันยินมาได้อะ มันไปหาแม่มัน <laughs> มันไป มันไปมือมือแม่มันน่ะ
แต่มันกินมันแบบสนใจแม่มาตัวเนี้ย เอ้ย เกิดจะอีอะ
เอาขึ้นสูงหน่อยกับลูกเอาขึ้นสูงหน่อยกับไว้เออ
หวานหวานนี่
เอาขึ้นหูให้เอาขึ้นหูให้ไว้ไว้เอาขึ้นหูให้อีกอะ
ปอป้อนเหรอ
โอ้ย
กำไว้กำไว้กำเออ
อันนี้นี่นี่
เออ
โอ้
พอลูกพอพอท่านเออ
อะไรอะ
อะไรก็หันหน้าไปลูก
อะไรก็
เออ
อันนี้
เป็นเงาแม่
หมดหรือยัง
มันหนี
มันถ้าจะอิ่มมันถ้าจะอันนี้ละ
อิ่มกำกินมาหมดวันแล้วกำนี่
เออคนมาแอวไหมอ่ะ
ของมันกินของหมูไว้เนาะเออ
อิ่มละนะ
โอ้
มันไม่ไม่กิน
มันบอกมันบอกยอมกินอ่ะ
ย้อนแสงก่อน
ยอดแต่ถ้าเขาไปไทย ในดง
มันกดตัวใหญ่
เออมันกินดีๆให้แม่มันนี่กะ นี่กะเออนี่เนาะ แม่มันก็กิน โอ้ยอยู่วะ
เอ้ยมันกินนม
แม่มันกินเยอะเลย
มันกินนมของลูกมันตัวใหญ่
เออ เออ ไปหมดละแพะใหญ่
โอ้
เอาจับมันพอละโอ้ขนนุ่มอยู่วะ
โห
แพะใหญ่มันกินหมดละไป
ปอย แม่ทำไมมันกินเยอะจัง
อืม
เนี่ยป้ากระต่าย
เอาเงี้ยงลงเออเออ หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่ป้อนบ่ได้กินอะหมู
หมดแล้ว
เอาเงี้ยงลงกันลูกเอาเงี้ยงลงเออ ลุกขึ้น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 
จะไปแย่ลูกมันกิน
คนน่ะปะนั่งลง
แม่มันจะไปแย่ลูกมันกิน
ตัวใหญ่ บ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัวเออไปมัน
<laughs> เอาละแม่มัน
บ่ต้องกลัว
<laughs> แม่มันกินไว้
ลงเลยเออ
<laughs> แม่มันกินไว้
หมดแล้ว
<laughs> พอขออันโกงอยู่ประสัน
หมดแล้ว
เออแม่มันกินหมด
แม่จะไปให้อาหารกันนะ
ให้อาหารใครมันบกินแล้วมันแรงแล้วเปิ่นพอทำความสะอาดซัดแล้วลูก มาใจเดี๋ยวมาเฮาหน้ามันจะละลายปะเปิ่นใส่ฮันนี่โทษอย่างนะ มันก็มีหมดเอะ
ไม่ย่อยยังไปให้อาหารกระต่ายอ่ะ
มันยังกินมันกินอาหารเม็ดใช่หรอ
แม่ย่อยยังให้อาหารกระต่าย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นของสกายเป็นอาหารเม็ดมานี่เป็นอาหารกวางดาวก็
เอออาหารกวางดาวหรือเปล่าลูก
นะไป นี่เรานิ่งนี่เราไว้ลองนิ่งนี่เรา
อันนี้กวางดาวเราก็จะมี
เออไก่
ม้า นี่ มีม้าอยู่ตรงนี้โอ้ไม่ใช่อะไรนะวัว วัวโอ้เจ้าแกะเจ้าแกะเข้าคอกไปหมดแล้วเจ้าแกะอยู่ข้างในคอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นพี่วัวกินหญ้า วัวกินหญ้ากันอยู่เลย ถ้าตอนกลางวันอ่ะเขาจะปล่อยแกะตรงลานตรงนี้นะ
แม่นี่ให้นะ
คือวัวนี่ก็ได้นี่มันกินก็
เอางัวแล้วแกะก็แกะกินก็
แกะมันเข้าในปุ่นน่ะ
เออมันเข้าบนนี่แล้ว
มันแรงแล้วปัญหาจะเอาเข้าในนี่เอาหัวนี่ก็ได้ปะ
มันกินหญ้านะ
ดีบ่ซื้อมาเยอะมันอิ่มกันหมดละเขาเมื่อแรงเขาถ้าจะให้อาหาร
มา เออมาเลยเดินมา
เอาไปให้อย่างแครอทอะ
ต่อแดง ดึงดึงไปคนกับตายเลย
อยากไปให้อะไรอย่างอ่ะ ฮะ
ถ่ายรูปไหม
กระต่ายไม่กินนะ
เออตรงนี้สวยตรงถนนนี้สวย
เปิดแต่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นอาหาร
ถ่ายรูปแบบเราเลยไม่ได้ถ่ายเลย
พ่อถ่ายถนนนี้ให้หน่อย
กระต่ายอ่ะ เปิดแต่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นอาหารกระต่าย
ให้ได้สักสี่รูปก็ได้
สรุปฟ้าหน้าปอไปหนึ่ง
กระต่ายอ่ะแม่กระต่ายอยู่อาหารกระต่าย
กระต่ายมันเข้ากรงหมดแล้วเห็นมันกินอาหารนะลูก
ฮะ
เห็นมันกินอาหารเม็ดกระต่ายนะ
มาถามเขา
ป้อนกวางดาวนั้นหรือเปล่า
ถาม
ร้านนี้สวยมากเลยอ่ะพ่อจะถ่ายนี่ไหม
ถามเขาอ่ะ
เราจะเข้านี่ไหม
ไม่ใช่ก็
หรือว่าเข้านี่คันใด อ๋อถึงสอง ขวดนมมาขวดนมวางก่อน อยู่ตรงไหนจะสวย
อะไรเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เปิดนมของเฮานี่
แต่ห่มไว้ออกก่อน
ไว้ก่อนไว้ไว้เดี๋ยวก่อนลูก
ไว้
อ่าหนึ่งสองสามมันบังหน้านะ แล้วหนึ่งสองสาม โอเค
ป้าแบบนี่คืออาหารของอะไรยัง
กระต่ายกวางดาวลูกกวางดาวก็กินไป
ที่ว่าจะไปห้างก็ได้
เดี๋ยวก่อนมาถ่ายรูปตรงนี้นี่นี่ยืนยืนอยู่หน้ารถนี่หน้ารถนี่สวยลูก นี่ครับแม่ ไปไว้
เอาขวดนมมาไว้เก็บขวดนมไปคืน
เออไว้ไว้มา มายืนหน้ารถ วินเทจเออ ยืนด้วยกันท่านลูก ก่อนนะ ผมมองพ่อมองพ่อ อันมองพ่อเน่ หนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค
พ่อถ่ายไหม
นี่นี่มาถ่ายจ่องเข้าจ่องเข้าจ่องนี่ลูกมาเข้าจ่องนี่กับแม่เพ่มาเข้าเพ่เพ่ไว้มาเข้าเพ่ มาให้แม่แม่มาเข้านี่ มันต้องถ่ายตามแสงดอกนี่นะเร็ว นี่ช่องนี้แม่ ช่องนี้จะสวยสุดยิหวาได้ก่อนทีละคนทีละคนเอายิหวาเข้าก่อน
ไว้
ไว้ไว้เอามาก่อน
ฝากอันนี้ด้วย
ไว้เออถ่ายคู่กัน
อ่ะถ่ายคู่กันก่อนถ่ายคู่กันก่อน
ถ่ายคู่กันก่อน
น่ารักมาก
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
พอตรงผมปีวัด
เดี๋ยวดูลูกเดี๋ยวก่อนอ่า มองกล้องพ่อลูกหนึ่งไว้ดูพ่อนี่หนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งลูกมองพ่อกล้องพ่อนี่แล้วหนึ่งสองสาม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกันไว้เออ
อย่าถ่ายอย่างของมัน
อ่าเร็ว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 อ่าหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เออหนึ่งสองสาม เอาทีละคนเอาทีละคนนะ
ไม่ไหว
กำ
เออไว้ก่อนเหรอ
กำเอาไว้ก่อนไว้ไปทำหน้ารอรอ อ่ะหนึ่งสองสามอีกภาพเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำหน้ารอรอ เดี๋ยวก่อนแปลงหน้าดีๆ เออเดี๋ยวก่อนแปลงหน้าดีปอให้สัญญาณนะลูกอ่ะหนึ่งสองสาม โอเคหาพี่หวา พี่หวาไปไหน
พี่ว่ามันถ่ายรูปไหม
พี่หวาลูก
ยังไม่มาถ่ายละ
หวา มาถ่ายรูปกัน
แม่ไม่ได้จะได้กินนะ
ก็เดี๋ยวกันกะ
ไปเลย
กะเตกี้จะกินเมื่อใดจะได้แอล
อ่า
พอได้แอลเมื่อใดจะได้กินอีหมะ มันก็ต้องใช้เวลากับลูกเวลาแอลอ่ะ
ถอยหลังนิดนึงลูก
ก็ต้องเก็บหูบเก็บอย่าง
อีกนิดนึง อ่ะหนึ่งสองสาม แบบใกล้ๆนิดนึง ดูพ่อดูพ่อหนึ่งสองสาม นิดนึงครับ หนึ่งสอง อ่ะทำหน้าดีๆสวยๆสองนิ้วสองนิ้วสวยๆแล้ว สองนิ้วดูพ่อเออหนึ่งสองดูกล้องพ่อดิ
แม่ถือไว้หน่อย
อ่ะสองนิ้วสวยๆ
แม่ถือไว้ไว้
เออมาดูพ่อนี่เออดูกล้องหนึ่งสองสาม โอเค
อาหารแกตาย หาหายก็ได้
เอาเอากล้องตัวกันเลยอันนี้อัน
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสอง เอาก้มก้มดมดอก อ่าหนึ่งสอง ดูดูกล้องหน่อยก้มก้มดม เออก้มดมแล้วนะหนึ่งสอง หันหน้ามานิดนึง โอเค
อยากมีอาหารป่าแดงไหม
อืมมันกินด้วยไว้นี่เนาะ
มันก็กินอยู่แล้ว
กระต่ายกินแครอทลูก
อันนี้ไง อืมขอหน่อย
หวาแบงข้างนอกไหมลูก หวา
มีมาแล้ว อืม ป้ากับหมูมันก็ ก็เอา
ตะกี้ได้ฮื้อหรือยัง
มันก็ฮือแล้ว
อ๋อเออถ้าฮื้อแล้วก็เป็นยัง โอ้เยอะแล้วพอกระต่ายกระต่ายน้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ ว้า
เออ
แข่งมันรอด
กระต่ายขนปุกปุย อืม
กินไหมกินหมดแล้วทางให้ยาไปไหน อ่ะเดี๋ยวให้พ่อถ่ายวิดีโอถึงกำ
นู่น
วิดีโอด้วย
ไปลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อถ่ายไปดูให้แม่ก่อนนี่ลูก
ถ่ายงาน
แม่แม่เมื่อกี้มันน้องหัว
ถ่ายให้มันเห็น ถ่ายอ่ะถ่ายเน้นสุเน้นเสื้อ
มาดีเลย
เต็มตัวด้วยเฉพาะเสื้อ
อ่ะ
อาปะเตียวปะเตียวอาปะเตียวปะเตียวอาปะเตียวปะเตียว
อืม เดี๋ยวบอก
เท่สวย
อันนี้นี่นี่หลังเป็นรถนี่ เข้าไปในดอกเข้าไปในดอก อ่ะเดี๋ยวก่อนนะหันนะ
พ่อมาถ่ายกับเด็กๆก็ได้เหรอแม่ถ่ายให้
ระวังนะอืม
จะได้มีรูปพ่อบ้าง ไปรีบถ่ายเดี๋ยวเราจะไปกินแล้ว
ไปไปกิน ของกิน
ไปดิไปดิ แม่ไปเที่ยวไปก็คือมันขาย
ไปห้องน้ำไหมไป ไปขึ้นไปขึ้นไปกิน ขึ้นไปกินเฟรนช์ฟราย
ไม่ไปมันมาเด่นเนาะ
ไม่เข้าห้องน้ำนะไปกับ
ห้องน้ำเข้าไหน ขึ้นไปบนเลยลูก
ปอ
ขึ้นไปบนเลย
ปอเด่นปอกินข้าวที่เดี๋ยวคนมาเด่น
ไปขึ้นไปกันเออ ไปเลยครับขึ้นไปบน ระวัง
ปอมันได้แล้ว
ครับไป ไป
นะ
ไปเลยไปเลย ไปเลยนั่งกินข้าวหรอก นั่งไหน
คือว่า
นั่งไหนไว้ก็หวานนั่งพี่บอล
อือฮึ
พ่อกับแม่จะนั่งด้วยกัน
เยอะไป
เออ ดีแล้วลูก อร่อยเหรอ
อืม เอ้ยเบียร์ ไม่ใจสอง
อืม เอาจิ้มให้เราไว้ไว้เอาจิ้มได้เหรอ แบ่งกันมันจีเสียง ค่อยกิน
แม่แม่แล้ว
แม่มาละ
พ่อนี่ยาวไหม
ยาว นี่ ไก่
แม่นี่ยาวไหม
เออเอาไว้ไว้นี่ลงเอาไปหน่อยเออ อืมมันคืออย่างฮันนี่โทษเลยนะ
สองสองอันสองสองอัน
อืมอันนี้ เริ่มมาละ
แล้วก็ แล้วแบ่งอ๋อ
กินเลย
นี่ก็เอง
เอาที่ไหนเอา
แบ่งกันเออเอาแบ่งกันแบ่งกันที่ปอนี้
สองอันต่ออัน
นี่เอาที่ปอนี้
นี่ โอ้ย